บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จลงไปยังเมืองคาเปอรนาอุม เมืองหนึ่งในแคว้นกาลิลี ทรงสั่งสอนประชาชนในวันสะบาโต คำสั่งสอนของพระองค์ทำให้ผู้ฟังประทับใจอย่างมาก เพราะพระวาจาของพระองค์ทรงไว้ซึ่งอำนาจ ในสารธรรมชายคนหนึ่งถูกจิตของปีศาจร้ายสิง ร้องตะโกนเสียงดังว่า ท่านมายุ่งกับพวกเราทำไม เยซูชาวนาซาเรต ท่านมาทำลายพวกเราใช่ไหม ฉันรู้ว่าท่านเป็นใคร ท่านคือองค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า พระเยซูเจ้าทรงดุปีศาจและทรงสั่งว่า จงเงียบออกไปจากผู้นี้ ปีศาจผลักชายนั้นล้มลงต่อหน้าทุกคน และออกไปจากเขาโดยมิได้ทำร้ายแต่ประการใด ทุกคนต่างประหลาดใจมากและถามกันว่า วาจานี้คือสิ่งใด จึงมีอำนาจและอานุภาพ บังคับปีศาจร้ายและมันก็ออกไป กิตติศัพท์ของพระองค์เลื่องลือไปทั่วทุกแห่งในบริเวณนั้น ข้อคิดจากพระวรสาร การมีอำนาจไม่ใช่ได้มาด้วยการทำให้ผู้อื่นกลัวหรือกดผู้อื่นให้อยู่แทบเท้า ผู้ทรงอำนาจต้องเป็นเหมือนกับพระเยซูเจ้าที่เสียสละและช่วยเหลือผู้อื่น ขับไล่ความชั่วร้ายให้ออกไปจากสังคม สอนและเป็นตัวอย่างของความวางใจในพระเจ้า ตื่นเฝ้าและประณามตน ดังที่พระเยซูเจ้าทรงรักจากนาซาเรตไปช่วยเหลือผู้คนที่คาเปอรนาอุม ข้อคิดสำหรับเราก็คือ จงอย่ายึดติดอยู่กับสิ่งที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ แต่ให้มองหาโอกาสใหม่ๆในการทำความดีเสมอ